เอ้ย ปลาหยังครับผม โอ้ย ใหญ่ๆ โอ้ย ไอช่อน ไอช่อนไซส์สวยจ้า เฮ้ย โอ้ย หลุด พี่น้องมึง คือพันอยู่สิ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติครับผม เจอกันอีกแล้วกับคลิปใส่เบ็ดเหยื่อฮวก คลิปนี้ก็ฝนตกอีกคือเก่าล่ะพี่น้องครับ ตอนมาใส่เวลาเดิมเลย จักว่าเป็นจั่งใด ตกก็ตกส่ำนี้แหละครับนี่ พอรินๆ นี่ พอย่างยากนี่ โอ้ย มึง ขี้ดินพอลายๆ นี่ครับผม มาเข้าฮ่มอยู่เถียงนาพอดีครับ ถ่ายฝนเซาจักหน่อย เดี๋ยวสิพาไปใส่ หมายเก่าเฮาล่ะ ห้วยเก่า แต่ว่าย้ายทางมาใหม่มึง เพื่อปลามันอยู่ทางพี้ก็มี นั่น เซาเหรอฝน โอ้ย มาเงือดแท้เนาะ นี่เหยื่อเฮา ไปลุยเลยล่ะ เมืองใหม่ นี่ครับผม หมายดีครับ บ่ได้มาใส่โดนแล้วแถวนี้ โอ้ย หมื่น โอ้ย เขาเจ้ามาใส่กุ้ง บ่ได้ปลาก็เดี๋ยวกุ้งนี่ล่ะ <laughs> ว่าไปทั่ว ไป มึง ฝนตกเห็นบ่ครับนี่ ฮวกเฮาก็ใกล้สิตายหมดแล้ว หาหม่องใส่ที่มันง่ายๆ ครับ คลิปนี้ ใส่ง่ายๆ ย่างง่ายๆ แต่ว่าก็เสี่ยงคนมาลักครับ เสี่ยงคนมายามให้ หมายนี่ที่เขาเจ้ามาไต่เขียดนำฝั่งหลายๆ ล่ะ เอ้า สิใส่แล้ว ติดตามกันเบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใด หม่องใส่ยากๆ ก่อนเมื่อย ใส่หม่องย่างง่ายๆ ก่อนมื้อนี้ เรียบร้อยครับผม เบ็ด 30 กว่าหลัง ใส่ไปฝั่งพี้ แล้วก็แมงอีหยังเกาะ แล้วก็ฝั่งพี้ครับผม นี่หลังที่มันหลุดไปคลิปก่อนหน้านี่ ที่ยามมื้อเช้าบ่ได้จักตัว เดี๋ยวถ้ามาลุ้นหมายนี้เบิ่งครับ โอ้ย งามแฮง เป็นตามีปลาขึ้นมาอยู่ แลงถ้ามาลุ้น คือเก่า ทุ่มกว่าๆ ติดตามครับพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใดคลิปนี้ กดติดตามไว้ครับ สวัสดียามเช้าๆ ครับผมพี่น้องครับ ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติครับผม หลังจากที่เฮามาใส่เบ็ดไว้เมื่อวานนี่ ได้เวลามากู้ครับผม มากู้เลยนะครับมื้อนี้ เพราะว่ามื้อคืนบ่ได้มายามพี่น้อง เหยื่อฮวก โอ้ย ทั้งลมทั้งฝนครับ ตอนทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งไปหา 3 ทุ่มกว่าๆ ครับ จั่งค่อยเซาครับ แต่ว่าฝนมึง ตกพอรินๆ นี่ครับ บ่เปียกบ่หยังเลย แต่ว่าลมมันแฮง แล้วก็ฟ้าฮ้อง ฟ้าล่ะครับแฮง ผมก็เลยบ่ออกมา ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับว่าสิได้อิหยังพอโตบ่ บ่แจ้งปานใดเด้อพี่น้อง เปิดไฟจักหน่อยกัน ย่างเบิ่งเลยล่ะ โอ้ย ตั้งซื่อๆ อยู่คือเก่าอยู่ เบ็ดเฮา เบิ่งในเปียงครับนี่ เหยื่อบ่หมดเสย โอ้ย แถวนี้บ่มีปลาบ่ ตกกระเทาะ ตกพอเปียกๆ เหยื่อยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ โอ้ เหยื่อบ่หมด เงือดแท้เนาะ บ่มีปลาอีหลีอะ โอ้ ยอมเลยครับทางนี้ บ่คือ บ่ได้การ ตั้งอยู่คือเก่าอยู่เบ็ดเฮา เอาหลังนั้นเป็นที่โล่งๆ อยู่ แต่ว่าบ่ติงบ่หยัง ไปเบิ่งครับ มีหยังบ่ โอ้ บ่ถืกแล้วครับนี่ โอ้ย ฮวก เฮ้อ พี่น้อง ขนาดบ่มายาม เหยื่อยังอยู่คือเก่าอยู่ <coughs> โอ้ย บ่เป็นหยัง บ่ได้ก็ลงให้เบิ่งคือเก่า อากาศเย็น โอ้ ยอมเลยพี่น้องครับ บ่ถืกจักหลัง คนก็คือสิบ่ออกมาดอก หมดแล้วฝั่งนี้ นี่หลังสุดท้าย เดี๋ยวไปยามกันต่ออีกฝั่งหนึ่งครับผม ว่ามันถืก เก็บฝั่งแล้ว ฝั่งหนึ่งแล้ว ลุยอีกฝั่งหนึ่งครับบาดนี้ เบ็ดก็เป็นลงต่ำๆ ครับ ตายซ้ำ อ้าว โดนครับผมพี่ โอ้ย เห็นว่าก็ได้มีอยู่ มึง มึงครับพี่น้องครับ มึง ปลาหยัง เอ้ย ปลาหยังครับผม โอ้ย ใหญ่ๆ โอ้ย ไอช่อน ไอช่อนไซส์สวยจ้า ฮ่าฮ่า ไม่กินเลิกแต่ โอ้ กินอยู่ในคอเลยครับ ตัวนี้ หนึ่งแต้มมาแล้ว ตัวเดียวก็คุ้ม เพราะว่าเฮาบ่เอาหลายครับ เฮาเอามื้อละตัว เอาพอได้กิน เอ้ย อย่าดิ้นเถาะ อึ๊บ เดี๋ยวสิซอยชีวิตให้ โอ้ย บาดหมดละมือ ถืกแข้วมัน ตายแท้ครับตัวนี้ บ่เหลือดอกพี่น้อง โอ้ย ปลดบ่ได้ คีมอยู่ใต้เบาะรถ โอ้ย มือบาดหมด นี่ โอ้ เบิ่ง ไซส์งามอยู่พี่น้องครับ หนึ่งแต้มจัดไป ไซส์สวย วางสีบ่ได้นะ หนึ่งแต้มก็ยังดี หนึ่งแต้มมาแล้ว มาแล้วจ้ะ ไป ลุยต่อ หลังนี่เป็นโกงๆ อยู่เด้ครับนี่ คือเบ็ดเฮาสั่น เฮ้ย อุ้ย หลุด พี่น้องมึง คือพันอยู่สิ เห็นไหม เบ็ดเป็นต่ำๆ ลงเลย อุ้ย คือผู้ใดมายามให้ เขาคือสิบ่เอาตัวนั้นไป อู้ พลาดแล้ว พลาดแล้วครับผม หลุดแท้แล้วว่าหั่นนี่ คือใกล้กันเลย <coughs> โอ้ เสียดาย เบ็ดกะต่ำลงมาคักไหม โอ้ย เขาเจ้ามาใส่กุ้งเนี่ยครับ เอาไปแท้ ใส่กุ้งหายเหรอ เห็นบ่ครับ ตอนมาใส่ยังมีไส้กุ้งอยู่เด้ โอ้ คือดอกพี่น้องบัดนี้ ผมคิดพ้อแล้ว ถือก็บ่ได้ดอกคือ เขาไปกินแล้วล่ะ ฮอยหลุดไหม โอ้ แนมไปซื่อๆ อยู่ ด่างก็หาย เขาเจ้ามายามด่าง ด่างก็เอาไปแล้ว มาสา ฮะ หมดแล้วครับพี่น้อง หลังสุดท้าย โอ้ ตัวเดียว สรุปผลงานพี่น้องครับ หนึ่งตัวงามๆอยู่ เห็นว่าก็ได้ ได้แกงอยู่ครับ แกงใส่หน่อไม้ส้ม ป่นก็สิเหลือพุ้นละครับ มันป่นกินบ่เบิดดอกพี่น้อง ตัวงามอยู่ เบ็ดเฮาเหยื่อฮวกก็ยังมื้อละโต พอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องครับ แต่ว่าหลังหนึ่งนี่ จักหลุดคือจักหยังพี่น้อง มาสวยโพด แต่ว่าลักษณะเบ็ดนี่บ่อยู่หม่องเก่า <laughs> เพราะว่าผมใส่ไว้สูง มันบ่ดี มันไปอยู่ต่ำนะครับ คาดว่าล่ะวะพี่น้องครับ บ่ได้มาปั๊มไปดอก ถืกลอย <laughs> ทีมงานใส่กุ้งเลยคือลอยเอาไป ฮอยอันพันปลายเบ็ด จกเอาปาก จกเอาปาก จกเข้าไปในปากปลาแล้วก็ดึงออกมา มันคือได้กินเลิกล่ะพี่น้อง ย้อนเจ้าของบ่ได้มายามนำล่ะครับ ยามคืน แล้วก็ตื่นสวยพร้อม มาสวย อยากให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศยามเช้าๆนำล่ะครับผม เพราะว่ามาแต่เดิกหลายมันก็มืด เดี๋ยวบ่เห็นอีหยังเบิ่งยาก เอ้า หนึ่งแต้มใสๆจ้ะ ผู้ชายคนนี้มาตรฐานเขาก็คือหนึ่งตัว <laughs> บ่หลายครับ กินบ่เบิดพี่น้อง หาซุมื้อ มื้อละตัวนี่ก็ได้แล้วสองคาบอยู่ตั๊ว กินบ่เบิดดอก แกงใส่ผัก แกงใส่หน่อไม้ส้มนี่ก็กินบ่เบิดเด้พี่น้องครับนี่ สามสี่คนนี่ เบิดเฮือนนี่ อุ่นกินได้สองเทื่อ <laughs> นี่ฝนตกดินพี่น้อง บรรยากาศก็สิสบายๆจังซี่ล่ะครับ ยามเช้าๆ เอ้า ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กำลังใจคือเก่านั่นแหละครับผม นี่ บรรยากาศ หมายที่ผมใส่ เขาเจ้าก็ใส่กุ้งอยู่ล็อกนี่แหละ ถืกก็ถืกอยู่ล็อกหม่องเพิ่นใส่กุ้ง หม่องเพิ่นบ่ใส่บัดบ่ถืก โอ้ย จะว่าเป็นจั่งใด เอ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมติดตามไว้ ช่องน้อยๆของคนอีสานบ้านเฮา ขอบคุณหลายๆครับผม ไปหายามหนูเก่าแล้วครับ บัดนี้สวยแล้ว ขอบคุณครับ